ในแพ็กเกจก็จะมีถุงใส่แว่นตาครับ คู่มือครับ ตัวแว่นตาครับผม สาย USB เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมครับ ผ้าสำหรับเช็ดแว่นตาครับ วิธีใช้งานนะครับ ก่อนอื่นต้องใส่ memory เข้าไปครับ ที่ใส่ memory จะอยู่บริเวณขาแว่นตาตรงนี้ครับ ที่ใส่นะครับ ฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ดันเข้าไปครับ จะไม่มีล็อกนะครับ ดันเข้าไปสุดเท่านี้ โอเคครับ ต่อไปเป็นวิธีใช้งานนะครับ ตัวเลนส์จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นรูเล็กๆครับ ไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้เนียนมาก ปุ่มกดจะมีอยู่แค่1ปุ่มครับ ตรงนี้ วิธีใช้ก็คือ กดปุ่มแช่ไว้ ปึ๊บ ไฟจะติดขึ้นมาครับ รอกระพริบทีหนึ่ง ต่อไปจะถ่ายรูป กดปุ่มแล้วปล่อยครับ กด1ทีถ่าย1รูปครับ ต่อไปวิธีการถ่ายวิดีโอครับ กดปุ่มแช่ไว้เลยครับ ไฟจะกระพริบประมาณ3ครั้งแล้วดับครับ ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ครับ สังเกตจะไม่มีไฟแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เนียนมากครับตัวนี้ การจะหยุดถ่ายวิดีโอต้องปิดเครื่องเลยครับ รุ่นนี้ก็คือกดปุ่มเดิม1ทีแล้วปล่อยครับ ไฟแดงจะกระพริบประมาณ3ครั้งแล้วก็ดับ ตอนนี้คือปิดเครื่องไปแล้วครับ วิธีใช้ก็มีเท่านี้ครับ หลังจากใช้งานเสร็จครับ การที่จะชาร์จก็คือนำสาย USB ต่อเข้ากับคอมครับ ก็คือ ชาร์จ1ครั้งนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ประมาณ1ชั่วโมงขึ้นไปครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ 500 mAh ครับ ก็จะถ่ายวิดีโอได้มากกว่า1ชั่วโมงครับ ก็จบการแนะนำเท่านี้